โลภกับหลงเลือกอะไรก่อนอ่ะ เลือกโลภหลงโกรธเนี่ย หรือโลภโกรธหลงเนี่ยเอาเลือกอะไรก่อนอ่ะ ถ้าถามลุงนะ ลุงจะบอกว่าหลง หลง แล้วก็โลภแล้วก็โกรธ หลงอะไรมนุษย์หลงอะไร หลงอะไรเอ่ย หลงว่าตัวเองเป็นใหญ่ ที่สุดในโลกใบนี้ ใช่ไหม นับเนื่องตั้งแต่ตรงไหนหลงว่าใหญ่ที่สุดโลกใบนี้ ไล่มาตั้งแต่นู่นเจงคิสข่านได้ไหมครับ นะ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้ไหม อียิปต์ฟาโรห์ได้ไหมครับหลงว่ากูคือเป็น ตัวเป้งตัวใหญ่ได้ไหมครับ หลงหลงหลง หลงตัวเองว่าตัวเองเป็นใหญ่ พอได้ไหมครับ พอหลงแล้วอะไรเกิด อยากได้ใครมีโลภ หลงแล้วก็โลภ ไม่ได้ดังที่ โลภก็โกรธ เพราะโกรธอะไรต่อ ก็ใช้ความรุนแรง ตบเอาตีเอาเข็นฆ่าเอา ตีนช้างเหยียบปากนกเอา อย่างนั้นหรือเปล่า ทีนี้มันก็มีมนุษย์ ที่ทนไม่ได้อะ นะ กำลังพูดถึงบรรยากาศของอียิปต์นะครับตอนนี้ มันทนไม่ได้อะ ก็เกิดอะไรขึ้นมาโมซาร์ทแหละ นะ เกิดโมซาร์ทขึ้นมาเนาะ ใช่หรือเปล่า นึกมันจะใช่ เกิดโมซาร์ท โมซาร์ทมีอะไรดีทีนี้ นะตลอด 30-40 ปีที่อยู่กลางทะเลทราย หนีจากอียิปต์ เพราะโมซาร์ทเนี่ย เป็นผู้ที่มีคุณธรรมสูงกันแล้วกัน ฟังกันดีนะตัวนี้สำคัญนะครับ มีคุณธรรมสูง เป็นลักษณะ born to be มา ก็ได้นะครับ นะเห็น นะฟาโรห์ เอาเปรียบมนุษย์ เอามนุษย์มาเป็นทาสรับใช้